สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมาทำตามคำเรียกร้องของทุกคนนะคะ ก็คือการทำ Q&A นะคะค่ะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะ Q&A นะคะคำถามแรกก่อนอื่นกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ตุรกีด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ค่ะเฟิร์นจะมาแนะนำตัวนะคะ เฟิร์นชื่อเฟิร์นนะคะ ชื่อจริงชื่อมายุรินทร์ปัญญาประทีป นามสกุลของสามีก็คือโคโรลูนะคะ แล้วก็เฟิร์นอายุ 33 ปี เป็นคนสัตหีบนะคะ โดยกำเนิดเป็นคนจังหวัดชลบุรีค่ะ แล้วก็เฟิร์นนะคะมีชื่อตุรกีนะคะที่คนส่วนใหญ่จะเรียกเฟิร์นว่าไอแชร์นะคะ เป็นชื่อที่แม่ย่านะคะตั้งให้ไอแชร์ก็คือเป็นชื่อของเป็นคุณยายนะคะ เป็นคุณยายของบ้าบ้าค่ะ ก็คือก็จะได้ชื่อนี้มาตั้งแต่ยังไม่ได้แต่งงานเลยนะคะ เพราะว่าชื่อเฟิร์นเนี่ยคนตุรกีไม่มีสระนะคะ ไม่มีสระเออนะคะ ก็เลยเรียกยากนะคะ เวลาบอกว่าชื่อเฟิร์นคนตุรกีก็จะเรียกฟรึนฟรึนฟรึนคือเรียกไม่ได้นะคะทำไงเขาก็พูดไม่ได้ บางคนก็ฟืนไปเลย คือเฟิร์นเขาพูดไม่ได้ก็เลยไอแชร์นะคะ เป็นชื่อที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะ ที่เขาจะเรียกกันค่ะ แล้วก็บาบ้านะคะบาบ้าจะชื่อรามาซานนะคะ ชื่อเล่นของบาบ้าก็ชื่อเรนะคะ เป็นชื่อที่เป็นลูกค้านะคะ ลูกค้าฝรั่งเพื่อนเพื่อนฝรั่งของบาบ้านะคะ เรียกรามาซานก็เรียกยากนะคะบาบ้าได้ชื่อเรนะคะ ทุกคนที่ไทยก็จะเรียกบาบ้าว่าเรนะคะ เรียกยาก เรก็มาจากคำว่า RA คำนำหน้าของบาบ้าก็จะเรียกง่ายค่ะ เรไปไหนก็เรเรเรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็บาบ้านะคะอายุ 45 ปีนะคะ ห่างจากเฟิร์นรอบหนึ่งนะคะ ปีเถาะเหมือนกันค่ะคำถามต่อไปนะคะ ก็คือเฟิร์นอยู่ตุรกีมากี่ปีแล้วนะคะ เฟิร์นมาแต่ง <coughs> มาตุรกีครั้งแรกปี 2007 นะคะ มาอยู่มาเที่ยว1เดือนแล้วก็กลับไป แล้วก็มาแต่งงานปี 2008 นะคะ <coughs> ปี 2008 ก็ประมาณเดือนกันยานะคะเฟิร์นแต่งงานเดือนกันยาปี 2008 รวมๆแล้วก็ <coughs> 12 ปีนิดๆนะคะ ที่แต่งงานกับบาบ้ามาค่ะ ไม่รวมที่คบกันนะคะ เฟิร์นคบกับบาบ้าเนี่ยตั้งแต่อายุ 19 นะคะ เป็นแฟนกันตั้งแต่เฟิร์นอายุ 19 กว่าๆเกือบเข้า 20 นะคะ ตอนนั้นบาบ้าก็ 31อะค่ะ <coughs> อยู่ตุรกี 12 ปีได้กลับไทย ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็คือได้กลับไทย 5 ครั้งนะคะ ส่วนใหญ่จะกลับก็ 2 ปีครั้ง แล้วก็มีตอนท้องน้องแมทอีก ตอนนั้นพอติดท้องก็ 3 ปีนะคะ แล้วก็ถึงได้กลับบ้านนะคะ เพราะว่า ด้วยเงินที่มันเราต้องใช้มากขึ้นเพราะว่ากลับไทยทีเรากลับกันหมดเลยนะคะก็มี <coughs> ปีที่แล้วนะคะที่เฟิร์นกลับกัน3คนแม่ลูกนะคะเพราะว่า <coughs> อยากจะอยู่ไทยนานๆนะคะแล้วก็บาบ้าทำงานก็เลยไม่ได้กลับปีที่แล้วค่ะแล้วปีนี้ก็มาติดโควิดนะคะก็เลยยาวเลยค่ะก็คงอาจจะได้กลับปีหน้านะคะแรงบันดาลใจนะคะในการทำคลิปนะคะจริงๆแล้ว <coughs> เฟิร์นจะทำคลิปตั้งนานแล้วนะคะคืออยากจะเป็นทำ YouTube ตั้งนานแล้วเพราะว่าด้วยความว่าเราอยากจะ <coughs> ด้วยความที่ชอบทำอาหารนะคะแล้วก็อยากจะมีรายได้เสริมนะคะอยากจะมีเงินเก็บเพื่อจะได้เราจะได้เอาไปซื้อตั๋วไปเที่ยวเมืองไทย <coughs> โดยไม่ต้องแบบว่าคิดอะไรมากค่ะก็คือจะมีเงินน่ะกลับไปเที่ยวที่ไทยก็อยากจะทำเป็นรายได้เสริมนะคะแต่ว่าด้วยภารกิจที่มัน <coughs> แน่นมากๆนะคะไหนจะทำงาน <coughs> นะคะของที่จะต้องขายทำของขาย เลี้ยงลูกทำกับข้าววันละ3มื้อนะคะแล้วก็บางทีก็ไปช่วยพ่อปู่แม่ย่าทำงานนะคะแล้วก็ทำสวนผักนะคะก็คืองานเยอะมากๆเลยค่ะก็เลยจะไม่มีเวลาทำพอมาช่วงถึงโควิดนะคะก็เหมือนกับว่างานที่จะต้องขายของนะของที่จะต้องขายเนี่ยมันก็หยุดเอาไว้หยุดทำเอาไว้มันก็เลยจะค่อนข้างที่จะมีเวลาในการที่จะทบทวนว่าเราจะทำอะไรก็เลยได้ตั้งแต่ติดโควิดก็เลยได้มาเป็นช่อง YouTube นะคะชื่อที่มาของช่องนะคะบ้านไร่ตุรกีทุกคนก็จะเห็นนะคะว่าเนี่ยนะคะมันก็เป็นบ้านไร่นะคะไร่สวนนะคะก็จะเป็นของพ่อปู่หมดเลยนะคะเป็นของปู่หมดเลยแล้วก็ปู่ก็จะทำคนเดียวหมดเลยไม่มีลูกจ้างนะคะแบบว่าเก่งมากๆเลยค่ะทำที่บ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะก็จะมีไร่ส้มส้มก็จะมีส้มเกือบทุกชนิดเลยนะคะมีส้มมีเลมอนมีส้มคล้ายๆส้มจีนนะคะส้มเขาเรียกว่าส้มเคลเมนไทน์นะคะแล้วก็ <coughs> รายได้หลักก็จะมีที่จะเป็นที่อื่นนะคะเป็นที่คลิปที่แล้วนะคะเฟิร์นไปทำไร่งานะก็คือจะเป็นปีหนึ่งก็จะทำปีละครั้งนะคะเป็นไร่งาพอปลูกงาเสร็จเขาก็จะพรวนดินแล้วก็ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวต่อนะคะ <coughs> พอหญ้าเลี้ยงวัวเนี่ยมันจะโตได้ในหน้าหนาวนะคะพอเข้าหน้าร้อนเขาก็จะตัดหญ้านะคะเขาก็จะมีรถรับจ้างตัดหญ้าแห้งนะคะตัดแล้วก็จะทำให้มันเป็นก้อนๆพ่อปู่ก็จะมีรายได้ตรงนั้นด้วยนะคะแล้วก็จะมียิบยิบย่อยๆนะคะแกก็จะเอาผลไม้ในสวนไปขายบ้างเป็นบางครั้งนะคะถ้ามันเหลือเยอะๆมากๆแล้วก็มีอะโวคาโดนะคะต้นนี้นะคะมีอะโวคาโดที่แกขายแล้วก็บางทีก็เป็นวอลนัทนะคะวอลนัทต้นใหญ่ต้นนู้นนะคะที่เราเก็บกันคลิปที่แล้วที่ทำบักลาว่านะคะก็ถ้ามันมีเยอะมากแกก็จะเหลือขายนะคะก็คือปีนี้มันเป็น ปีที่มี heat wave นะคะ ลูกวอลนัทเนี่ยมันก็จะร่วงหมดเลยค่ะ เราก็เลยเหลือกันแค่พอกิน2ครอบครัวนะคะ ส่วนอาชีพของเฟิร์นกับบาบ้านะคะ บาบ้ากับเฟิร์นก็มีร้านนะคะ เป็นร้านขายของที่ระลึกอยู่ในโรงแรมในเมืองมามาริสนะคะ แล้วก็ส่วนเฟิร์นก็จะมี ทำเป็นงานฝีมือค่ะ เป็นการเขียนแบบลายมือนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นเอามาให้ดูนะคะ ค่ะ นี่นะคะทุกคน นี่ก็คือเป็น แผ่นนะคะ ที่เราสั่งทำเราออกแบบนะคะ แล้วก็ส่งให้เขา เลเซอร์นะคะ ให้เป็นรูปอย่างที่เราต้องการ แล้วก็ มันก็จะมาแบบแผ่นเปล่าๆนะคะ แล้วเฟิร์นก็จะ เขียนนะคะ ใช้ลายมือใช้ปากกานะคะ เขียนข้อความนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เป็นลายมือแบบนี้นะคะ เฟิร์นก็จะเขียนอย่างเงี้ยนะคะ อย่างปีหนึ่งก็หลายพันแผ่นนะคะ นั่งเขียนจน มือค่ะ เป็นตะคริวนะคะ เขียนแบบเขียนเป็นพันพัน เนี่ยค่ะ เขียนเป็นพันพันอันเลยค่ะ แล้วก็มันก็จะมีไม้นะคะ ที่เฟิร์นสลักด้วย เขาเรียกว่าเป็นที่มันเป็นปากกาความร้อนนะคะ แล้วเขาก็เอาไปจี่ เขาเรียกเอาไปจี่บนไม้ แล้วมันก็จะเป็นไหม้ๆอะค่ะ แล้วก็เขียนเป็นข้อความนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะแปะเอาไว้นะคะ นั่นนะคะ เป็นงานที่เฟิร์นทำ บางทีก็จะไปหาไม้นะคะ ไม้ตามป่านะคะ ที่มันโค่นนะคะ แล้วก็เอามาตัดเป็นแผ่นๆนะคะ ตัดเป็นแผ่นๆ แล้วก็เอา มาสลักนะคะ เป็นแบบตัวอักษรสวยๆนะคะ แล้วก็ขายเป็นงานฝีมือนะคะ แล้วก็ <clears throat> บางทีก็จะเอาหินนะคะ เอาหินมาเพ้นท์ แล้วก็เขียนเป็นชื่อ เป็นตามที่ฝรั่งเขาออเดอร์มานะคะ ว่าเขาอยากได้ชื่ออะไร แล้วก็มี เป็นหินอ่อนนะคะ เฟิร์นก็จะรับเขียนหินอ่อนเอาไว้ ฝรั่งเขาจะเอาวางไว้บน หลุมศพนะคะ หลุมศพ ของญาติพี่น้องเขานะคะ เขาก็จะมาสั่งเฟิร์นให้ทำชื่อนี้ ข้อความนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เฟิร์นก็จะทำตามออเดอร์นะคะ มันก็จะมีแบบหลายอย่างมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอาชีพหลักๆของเรา ที่ทุกคนเห็นที่เฟิร์นช่วยพ่อปู่แม่ย่านั่นก็คือการช่วยเฉยๆค่ะ ก็คือไม่ได้อะไร คือช่วยพ่อแม่สามีธรรมดานะคะ เฟิร์นพูดได้ภาษาไทยนะคะ ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาตุรกี ตอนม.ปลายนะคะ เฟิร์นเรียนภาษา ภาษาฝรั่งเศสแต่ว่าก็คืนอาจารย์ไปหมดแล้วนะคะก็ พูดไม่ได้นะคะภาษาฝรั่งเศสนะคะ พูดได้นิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะคะแล้วก็บาบ้านะคะก็พูดได้บาบ้าพูดได้หลายภาษานะคะก็คือทำงานกับฝรั่งนะคะ ฝรั่งแบบยุโรปเลยนะคะว่าจะพูดได้ ตุรกีได้อังกฤษ อังกฤษก็คือที่หนึ่ง ที่สองรองจากภาษาตุรกีนะคะแล้วก็ บาบ้าจะพูดไทยได้แบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบาบ้านะคะชอบไป <coughs> ตกปลานะคะตอนที่กลับเมืองไทยอยู่สัตหีบ บาบ้าชอบไปตกปลาอยู่ที่ท่าเรือนะคะก็ไปสนิทกับชาวประมงแถวนั้นนะคะก็เลยพูดไทยได้คล่องแบบว่า มีเพื่อนเป็นคนพื้นที่นะคะแบบว่ารู้จักคนเยอะมากๆเลยก็คืออัธยาศัยดีนะคะเขาก็เรียนรู้จากคนไทยนะคะในคนพื้นที่นะคะ ก็จะพูดภาษาไทยได้นิดนึงแล้วก็พูดภาษาพวก เดนมาร์กฟินแลนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดๆหน่อยๆเพราะว่าเรียนรู้จากการทำงานนะคะ อันนี้เฟิร์นก็ไม่รู้จริงๆว่าพูดได้กี่ภาษาเพราะว่า นางพูดได้เยอะมากค่ะส่วน ลูกๆนะคะ เด็กๆก็มีพี่โอคานนะคะพี่โอคานชื่อโอคานโคโรลูอายุเต็ม11ขวบนะคะ11ขวบไปเมื่อวันที่11ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ น้องแม่นะคะก็ประมาณ4ขวบ 4ขวบครึ่งนะคะ4ขวบ น้องแมทเกิดเดือนเมษาค่ะพอเมษาที่จะถึงนี้ก็จะครบ5ขวบนะคะแต่ว่า เด็กทั้งสองคนเนี่ยตัวเล็กมากๆนะคะยิ่งน้องแมทตัวเล็กมากๆเลยค่ะ ก็จะดูเหมือนเด็ก3ขวบนะคะแต่ว่านาง ก็ใกล้ๆจะ5ขวบแล้วค่ะ ส่วนเด็กสองคนเนี่ยนะคะก็จะพูดได้3ภาษานะคะก็จะมีภาษาไทยภาษาตุรกีแล้วก็มีภาษาอังกฤษนะคะส่วนเฟิร์นก็ อยากจะมีน้องอีกคนใหม่ก็คงไม่นะคะเพราะว่าทุกคนบอกว่า โอ้เฟิร์นมีอีกคนนึงนะคะมีผู้หญิงให้แบบว่าอยากได้หลานสาวอะไรเงี้ยอยากให้เฟิร์นมีลูกสาวแบบว่าหน้าตาจะได้น่ารักแต่เฟิร์นก็อู้อยากเคยบอกว่าเธอมีลูกอีกสักคนไหมเฟิร์นก็ แบบว่าแกล้งแซวแกเล่นนะคะก็แบบเธอมีลูกอีกสักคนไหมนางก็แบบ no no ฉันจ่ายไม่ไหวแล้วกลับไทยชีหมดตัวแน่ๆนางก็ว่าอย่างนี้นะคะ ทีนี้เฟิร์นก็แบบว่า มันมีอยู่ทีนึงก็คือเปิดเฟซแล้วก็แบบโอ้มีแต่คนมีลูกสาวแล้วก็แบบโอ้น่ารักจังเลยอยากได้ลูกสาวนะคะแต่พอมาคิดอีกทีนึงอ้าวแล้วถ้าได้ลูกชายคนนึง <laughs> สามลิงเลยนะคะก็คือโอ้ไม่ไหวสองคนก็พอค่ะเพราะว่าเราไม่ได้รวยอะไรนะคะเราก็แบบพอมีพอกินนะคะแล้วก็ คิดถึงตอนกลับไทยนะคะ ก็แบบปวดหัวแล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายเยอะมากๆเลยค่ะ ตอนที่เฟิร์นมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนะคะ ก็ตอนพูดถึงตอน 12 ปีที่แล้วนะคะ เป็นอะไรที่ โอ้โห 12 ปีที่แล้ว ตุรกีเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรนะคะ จำได้ว่ามีแค่น้ำปลา มีแค่น้ำปลา น้ำมันหอยนี่ยังไม่มีเลยนะคะ มีไม่กี่อย่าง แล้วก็รู้สึกว่าราคาแพง ตอนที่มาอยู่เนี่ย เงินตุรกีมัน 28 บาท มันแพงมากๆเลยนะคะ 1 ลีราเนี่ย 28 ตอนนี้ก็ 4 บาท ทุกคนคิดดู มันก็เลยแบบ โอ้ จะซื้ออะไรเรารู้สึกว่าพอเราเอามาเทียบกับเงินไทย รู้สึกว่าตุรกีมันแพงไปทุกอย่างเลย แล้วก็เหมือนเรางก เราไม่กล้าซื้ออะค่ะ จำได้ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยก็ทุกอย่าง 1 ลีรา 1 ลีรามันก็แบบเกือบ 30 บาททุกคน ตอนนั้นก็แต่งงานใหม่ๆมันก็ลดเหลือ 25 บาท มันก็แพงนะคะ พอมาอยู่แรกๆเนี่ย มันก็เริ่มจากติดลบนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเราอะสร้างทุกอย่างด้วยตัวเองกับบ้าๆนะคะ ปู่เขาก็ไม่ได้ช่วย เพราะเขาก็อยากให้แบบลูกนะคะ เรียนรู้ที่จะยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ก็คือไม่อยากให้พ่อแม่นะคะ ยื่นมือเข้ามาช่วยตลอดนะคะ เวลาเกิดอะไรขึ้นน่ะ ก็จะแบบมี เขาเรียกว่าอะไร เข้มแข็งนะคะ แข็งแรง ว่าสามารถเอาไปบอกลูกหลังว่า เนี่ยผ่านช่วงยากลำบากมาแล้วนะ ถึงพ่อปู่นะคะ เขาก็จะมีที่มีอะไรเยอะนะคะ แต่ว่าเขาอยากสอนลูกนะคะ ให้ลูกเป็นแบบสร้างครอบครัวที่มั่นคงนะคะ แล้วก็เรื่องศาสนานะคะ ก็จะมีบ้างนะคะ คือพ่อปู่กับแม่ย่าเป็นคนที่เคร่งศาสนานะคะ เคร่งศาสนามากๆเลย แกก็จะละหมาดนะคะ วันละ5ครั้ง แต่ว่าแกก็เคยบอกว่า อยากให้ลูกสะใภ้นะคะ มาเข้าศาสนาอิสลามนะคะ แต่เฟิร์นก็ไม่ได้พูดอะไร ก็คือตามน้ำนะคะ เราตามน้ำ แกว่า อยากให้ลูกสะใภ้เรียนรู้ที่จะละหมาดค่ะ เฟิร์นเรียนนะคะ เฟิร์นเรียนรู้ที่จะละหมาด เฟิร์นละหมาดเป็น แต่เราเรียนรู้วัฒนธรรม เราถือว่ามันเป็นวัฒนธรรมของเขา เราเรียนรู้ แต่เราก็ในใจเราก็รู้อยู่ว่าเราอะนับถืออะไร ศาสนาอะไรนะคะ แต่ว่าเราเหมือนกับว่าเคารพนะคะ เคารพเขา แล้วเขาก็เคารพ การตัดสินใจของเราค่ะเขาไม่เคยบังคับนะคะให้เฟิร์นแบบว่าจะต้องอย่างนี้นะจะต้องอย่างนี้นะเขาไม่บังคับนะคะ บาบ้าก็ไม่เคยบังคับค่ะบาบ้าก็ แล้วแต่เธอเลยครอบครัวของบาบ้านะคะก็ค่อนข้างที่จะเป็น ด้วยความเป็นชาวบ้านชนบทเขาก็ลำบากมาก่อนนะคะฉะนั้นในการใช้เงินเนี่ยของ คนที่นี่นะคะไม่ใช่แค่ครอบครัวของบาบ้าอย่างเดียวนะคะ การใช้เงินของคนที่นี่จะเหมือนกันหมดเก็บเก็บเก็บ มีเงินนะคะเก็บนะคะค่อนข้างที่จะเก็บแล้วก็ พอมีเงินนะคะเขาก็จะเอาเงินไปซื้อที่ไปซื้อบ้านเขาจะไม่เก็บตังค์เป็นก้อนก็จะมีบ้างนะคะเอาไว้ติดธนาคารแล้วก็ธนาคารเนี่ยก็จะเอาไปใส่ธนาคารแล้วไม่เอาดอกเบี้ยนะคะถ้าเอาดอกเบี้ยนั่นก็คือได้เยอะมาก ด้วยความที่เคร่งศาสนานะคะเพราะว่าการเอาดอกเบี้ยเนี่ยมันผิดหลักศาสนาแกก็เลยเปลี่ยนนะคะให้เงินเนี่ยกลายเป็นอสังหาแทนนะคะ แกก็เลยมีที่มีบ้านเยอะมากๆเลยค่ะตอนนี้นะคะส่วนการใช้เงินเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะประหยัดมากๆเลยค่ะประหยัดคือด้วยความที่เขาเรียนรู้กันมาเป็นรุ่นๆนะคะเป็นรุ่นเจเนอเรชันของเขาจากปู่จากย่าจากทวดอย่างเงี้ยนะคะคือ คนในชนบทนะคะเป็นอย่างนี้กันหมดนะคะก็คือเขาจะค่อนข้างทำงานหนักมากแล้วก็จะไม่ เอาเงินตรงนี้นะคะไปใช้สุรุ่ยสุร่ายจะไม่ไปร้านอาหารจะไม่ไปกินร้านอาหาร จะไม่ ตลาดนี่ก็คือจะไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะเขากินเองแบบว่าปลูกเอง ปลูกทุกอย่างเลย อย่างเนื้อสัตว์เขาจะมีเทศกาลคุรบานนะคะ ของมุสลิมเขาก็เชือดทีแล้วเขาก็จะเก็บไว้นะคะเก็บเอาไว้กิน ก็คือจะไม่มีไปซื้อตามร้านเนื้อร้านอะไรนะคะเขาก็จะไก่ก็จะเลี้ยงเองไข่ก็กินจากไก่ค่ะก็คือเงินไม่ค่อยกระเด็นเลยค่ะ ก็จะมีใช้จ่ายซื้อของอุปโภคบริโภคธรรมดานะคะแต่ว่า ไม่ฟุ่มเฟือยเลยค่ะ ก็จะมีเงินเข้ามาอย่างเดียว แล้วก็ พอเป็นอย่างเงี้ยนะคะเวลากลับไทยก็ จะบอกแกว่าแบบเวลาไปเที่ยวก็บอกไปฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบบางทีก็บอกว่า มันไม่เท่าไหร่หรอกบางทีเขาก็ไม่ถามนะคะแต่ว่าบางทีเราก็แบบว่า เรารู้แหละว่าเขาอะคิดยังไง ก็เลยบอกเขาไปอย่างนั้นนะคะว่าเขาจะได้ไม่แบบ ทำไมไม่เก็บตังค์อะไรเงี้ยเขาจะเป็นประมาณนี้มากกว่าเขาห่วงอนาคตของเรานะคะ ว่าเขาอยากให้เราอะสบายในภายภาคหน้านะคะเขาก็เลยอยากให้เราเก็บนะคะพ่อแม่เป็นเหมือนกันหมดนะคะอยากให้ลูกสบายในตอนในอนาคตนะคะรุ่นลูกรุ่นหลานถึงปู่นะคะจะทำงานจะเก็บจะไม่ให้ตอนนี้นะคะแต่ว่า แกบอกเองว่าทุกอย่างอ่ะแกทำอ่ะที่ทุกคนบอกแกนะคะว่าทำไมถึงไม่ทำให้ตัวเองสบายจนมาอายุปูนนี้แล้ว แกก็เลยบอกว่าทำอ่ะทุกอย่างอ่ะก็เพื่อลูกหลานทั้งนั้นถึงไม่ตกสู่รุ่นลูกแกก็ทำให้ลูกหลานนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พ่อปู่แม่ย่าก็จะ ทุกคนค่ะในหมู่บ้านนี้ก็จะแบบว่านิดนึงนะคะเฟิร์นก็เลยจะไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่พอมาถึงรุ่นบาบ้านะคะมันก็จะเป็นแบบ บาบ้าก็จะแบบได้รับอิทธิพล ความมัธยัสถ์นะคะมาจากปู่จากย่าพาบ้ารู้จักใช้ตังค์นะคะ รู้จักใช้เงินมากๆรู้จักเก็บรู้จักออม แต่พอแต่งงานช่วงแรกๆเรารู้สึกว่ามันเกินไป พอมันเกินไปเราก็ต้องเตือนเขาว่าเธอ คืออนาคตนะคะมันไม่มีอะไรแน่นอน เราทำงานมาเราก็อยากจะให้ตัวเองสบาย เราเดินทางสายกลางกันไหมอย่าให้มันเยอะไปอย่าให้มันหย่อนไป พอเวลามันผ่านไปนะคะทั้งตัวเฟิร์นเองทั้งตัวบ้าบ้าเอง มันผ่านจุดหลายๆจุดนะคะเหมือนจุดพักจุดบอดอะเดี๋ยวจะมีปัญหาโอ้ปัญหาเนี่ยมันอยู่แล้วนะคะทุกครอบครัวมันมีปัญหามันมีอยู่แล้วมันมีจุดแตกหักมันมีจุดเปราะบางนะคะเป็นจุดเซนซิทีฟมากเลยทำให้ครอบครัวก็ไปแบบตะกึกตะกักนะคะ ด้วยความที่เราเนี่ยลำบากมาค่อนข้างจะเยอะนะคะกับบาบ้าเฟิร์นผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆเลยก็เลยทำให้พอเรามาถึงจุดนี้นะคะต้องขอบคุณบับปูนะคะที่ทำให้เราแบบว่าพอมาเจออะไรตอนนี้เราก็ไม่สะทกสะท้านแล้วนะคะ เรารู้สึกว่าโอ้โหลำบากกว่านี้เราก็เจอมาแล้วเราก็เลยแบบเฉยๆกับปัญหายิบยิบย่อยๆที่ผ่านมานะคะก็แบบ เฉยๆเฟิร์นกับครอบครัวบาบ้าก็มีนะคะมีปัญหากันเพราะว่าด้วยความที่เรามา อีกแบบนึงคือหน้ามือหลังมือครอบครัวเราอีกแบบนึงครอบครัวบาบ้าก็อีกแบบนึงค่ะในการปรับตัวเนี่ยมันยากมากๆเลยแบบว่ายากมากๆแต่ว่าเนี่ยค่ะเวลามันพิสูจน์นะคะเวลามันทำให้คนเรายอมรับค่อยๆยอมรับค่อยๆปรับตัวที่จะอยู่นะคะยังไงเราก็มาถึงตรงนี้เราก็ต้องปรับตัวถ้าเราจะต้องแบบว่าใช้ชีวิตที่นี่อยากใช้ ชีวิตที่นี่กับครอบครัวให้มีความสุขเราก็จะต้องมองบวกนะคะเราจะต้องแบบลืมข้อเสียๆไปนะคะถ้าเราไปคิดแต่ข้อเสียเราก็จะไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตที่นี่ได้นะคะเพราะว่า เรามาจากเมืองที่มันมีนู่นมีนี่ครบครันนะคะมีทุกอย่างแล้วพอมาอยู่ที่นี่เราก็แบบทำไมอะทำไมเราไม่มีอันนี้ทำไมเราถึงจะต้องมาอยู่ตรงนี้นะคะพอเรามองแต่ข้อเสียนะคะถ้าเราไม่มองข้อดีเราก็จะอยู่ไม่ได้ ทีเนี้ยพอเฟิร์นอยู่ไปนะคะด้วยความที่ตัวเองอะไม่รู้ตัวนะคะใช้ชีวิตไปใช้ชีวิตไปมันก็พอคลอดโอคานนะคะก็เหมือนเป็นโรคซึมเศร้านะคะแบบว่ามันไม่รู้ตัวค่ะมัน ด้วยการที่เฟิร์นอะเป็น hypothyroidism นะคะก็คือมันจะอ้วนนะคะ แล้วไม่รู้ตัวเฟิร์นก็ไปหาหมอพอไปหาหมอปุ๊บผมร่วงนะคะไปหาหมอผิวหนังเฟิร์นผมร่วงเฟิร์นก็ไปดูหมอก็บอกว่าให้ไปตรวจเลือดก่อนที่จะมาตรวจก็ไปตรวจเลือด ปรากฏว่าฮอร์โมนไทรอยด์ไม่ทำงาน แบบว่าลบหนักๆเป็นเยอะนะคะเหมือนเป็นมานานแล้วก็ไม่ได้ จนตอนหลังว่าทำไมตี 2อะตื่นมานั่งร้องไห้คนเดียวนะคะเป็นเหมือนซึมเศร้านะคะ ด้วยอาการของโรคนี้นะคะมันมีเยอะนะคะผมร่วงผิวแห้งเป็นโรคซึมเศร้านะคะ ก็เหนื่อยนะคะพอตื่นมาเราก็อยากจะนอนอยากนอนทั้งวันเลยนะคะแล้วทำไมเราขี้เกียจจังก็ไปตรวจทีนี้แล้วก็หมอก็ให้ยามากินนะคะกินก็10 ปีน่าจะครบ10 ปีแล้วนะคะน่าจะ ประมาณ9 ปีนะคะเป็นมา9 ปีแล้วก็ พอเป็นก็อาการดีขึ้นนะคะจากตอนแรกที่เหนื่อยๆนะคะแต่ก็ยังแบบ แต่กินยังไงนะคะ จะกินน้อยยังไงยังไงก็หมอก็บอกกินยังไงก็อ้วนนะแต่ว่าให้ดูแลการกินดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินระวังปากด้วยแล้วก็ ออกกำลังกายเบาๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ พอมาเรื่อยๆด้วยความที่ เหมือนเราไม่รู้ตัวเราก็มาเป็นอีกนะคะด้วยแบบเหมือนเป็นมรสุมเล็กๆที่มันสะสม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 เราไม่ได้พูดออกไปนะคะมันก็ ทำให้เราเหมือนเป็นโรคเหมือนกำเริบนะคะก็คือเหมือน เป็นซึมเศร้านะคะไม่รู้ก็อันนี้ก็ไม่รู้ตัวอีกแบบว่าเหมือนอยู่ในห้วง หลุมดำค่ะเหมือนอยู่ในหลุมดำร้องไห้ร้องไห้คนเดียวอะค่ะก็ไม่ได้บอกใครก็เลยแบบว่า พอตอนหลังป้าก็พาไปหาจิตแพทย์ที่นี่นะคะแล้วหมอก็ให้ยาก็ดีขึ้นนะคะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอปีที่แล้วนะคะรู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นเฟิร์นได้ไปทำบุญนะคะแบบว่า เฟิร์นเป็นคนชอบทำบุญนะคะแบบว่าชอบแต่ไม่ได้ชอบสวดมนต์นั่งสมาธินะคะแต่ชอบทำบุญ พอเราได้ไปแบบว่าจิตเรานะคะมันคิดบวกค่ะพอเราจิตเราคิดบวก เราได้ไปกลับเมืองไทยเราได้ไปอยู่กับตัวเองนะคะ เราก็เลยแบบว่าพอกลับมามันหายเลยนะคะอาการแบบ อาการซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันหายไปเลยคือเฟิร์นไม่ต้องใช้ยาอีกต่อไปค่ะก็คือ ทิ้งแผงยาไปเลยไม่ต้องกินแต่ตอนนี้กินแค่ยาไทรอยด์นะคะทิ้ง รู้สึกว่าโอ้แบบ ทำไมเรามีความสุขจังอะไรเงี้ยเหมือนเอาสารพิษออกจากร่างกายรู้สึกโอ้ปลอดโปร่งมากเลยตอนกลับมาค่ะ ตอนกลับมาจากไทยเนี่ยก็มาเป็นโรคต่อ มันเป็นโรคภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบนะคะ ก็ทรมานมากเกือบปีนะคะ คันทั้งตัว อันนั้นก็กินยาจนตัวบวม <laughs> บวมแบบโอ้โห บวมเป็นบอลลูนเลยทุกคน แบบเดียวน้ำหนักขึ้น10 โลนะคะ เพราะว่าหมอบอกให้กินยา เอ้ย หมอให้กินยาฉีดสเตียรอยด์แบบอย่างแรงเลย แล้วก็กินสเตียรอยด์มาเรื่อยๆ แล้วหมอบอกว่าห้ามกินเค็มเด็ดขาดนะ ก็ไม่ฟังก็ไปซัด ตำปลาร้านะคะ ส้มตำปลาร้า โอ้โห บวมเข้าไปใหญ่เลยค่ะ แบบ บวมเป็นบอลลูนเลยทุกคนหน้ากลมดิกเลย คือตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ หลังจากเลิกยา ตอนนี้ค่อยๆน้ำหนักลงเรื่อยๆนะคะ พอมาถึงตอนนี้นะคะ เฟิร์นก็รู้สึกว่าเฟิร์นสามารถใช้ชีวิตมองบวกกับทุกเรื่องได้นะคะ มองแบบว่าถึงอย่างชีวิตคู่นะคะ อย่างชีวิตคู่เฟิร์นก็จะมองแต่ข้อดีนะคะ ข้อเสียมันก็มีบ้างแต่เราก็พยายามจะลืมไปนะคะ เราพยายามมองที่ตัวเราเองก่อน เฟิร์นมองที่ตัวเองก่อนว่าเราผิดพลาดอะไรก่อนที่จะไปมองคนอื่นนะคะ มันก็ทำให้เราแบบว่าสบายใจนะคะ แล้วก็จิตเราก็จะได้เป็นกุศลนะคะ แบบว่า ไม่ เรา ทุกวันนี้นะคะ เฟิร์นก็รู้สึกแบบภูมิใจในตัวเองนะคะ ที่ เราสามารถมาใช้ชีวิตแล้วก็ ทำกับข้าวเลี้ยงลูกนะคะ ดูแลสามีได้แบบว่า ถึงจะไม่ perfect นะคะ แต่ว่าเฟิร์นก็ทำได้ รู้สึกว่าตัวเองทำได้ค่อนข้างดี ก็เลยภูมิใจตัวเองที่ผ่าน แบบช่วงเวลาร้ายๆมานะคะ ช่วงเวลาร้ายๆมา ก็ รู้สึกต้อง ภาษาตุรกีเรียกว่า çok şükür นะคะ ก็คือแบบว่าโอ้ แบบ ฉันรู้สึกโล่งใจ ฉันรู้สึกดีใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ผ่านมาได้ ค่ะ และนี่ก็เป็น Q&A คลิปแรกนะคะ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทุกคนรอชมคลิปหน้านะคะ เป็นการเล่านะคะถึงว่าเฟิร์นกับบาบ้านะคะ มาเจอกันได้ยังไงนะคะ ทุกคนรอชมคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย